มือหนึ่งจับลูกแตงตรงนี้จับไว้ จับ อือฮึแล้วก็ตัด โอ้ ตัดเครือบกแตงซะเนาะตัดทางนี้มามาช่วย หนูจับไว้ จับแตงกวาไว้ สองมืออุ้มไว้ อุ้มสองมือดีๆ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรถ้าไม่ตัด ก็คือลูกอื่นๆก็จะบ่ติดนะคะ เขาจะเน่าจะร่วงแม่จ๋าก็บ่เข้าใจ โอ้ ว้าว
You will not forget see
อ่าฮะ
out. See not up, see not
โอ้ลูกใหญ่มาก
it was up forget.
อือฮึแต่ว่าลูกนี่แม่จ๋าคิดว่าคงเน่าแล้วเนี่ย ลูกนี้นี่ แล้วก็ลูกอื่นๆเนี่ย ไม่รู้จะเป็นยังไงทางนู้นก็เน่าแล้วนนแล้วถั่วของเราจะเอายังไงถั่วของเรา <laughs> มึง มีสองสามเม็ดเองนี่ โอ้ อันนี้แก่แล้ว เอาตัดลูกเอากรรไกรมาตัด เอาตัด ตัดดีๆโดนมือหมาม่านะ อือฮึอันนี้เอา
We can we can eat gay or what?
แก่แล้วอ่ะฮะ ต้องเอาไปต้ม ถั่วเนี้ยต้มอร่อย อือฮึอ่ะโอเค อันนี้ก็ตัดได้อืตัดดีๆนะ โอ เค
It is too long, you see? It is too long.
อือฮึเอาไปต้ม
Mm-hmm. We have fun.
หลายวันแล้วไม่ได้เข้าสวนอ่ะ
Oh, what?
อือฮึ
What are you saying?
ตัด อือฮึโอเค ใส่ตะกร้า
We have many.
โอเค โอเค
We have many what?
อือฮึตัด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  โอเค
We have two here.
โอเค
A little bit here, see, a little bit.
โอเคเอาตัดมา
It's too long, this many long. One more broom coming.
เออเฮ้ยอย่าไปตัด เดี๋ยวเขาก็จะมีลูกให้กินอีก โอเค ซุปป่ะ โอเค ถือตะกร้ามา
It's what Mama.
พาคุณผู้ชมไปเก็บไอ้นี่เก็บมะเขือหื
Mama. Something here.
มาทางนี้ทางนี้ไปเก็บมะเขือก่อนเบิ่งพริก
Mama.
งามคักใบนะคะ ใบหื
See.
ลูวินซาน
I can bow or not?
อือฮึเป่า เป่าแรงๆอ่ะฮะ โอเค ไป ไปตัดมะเขือทีนี้เอาโชว์คุณผู้ชมหน่อยมะเขือหนูอยู่ตรงไหน
Here.
โอเค let's go
In the wire too.
อือฮึ
I like it.
โอเค
I like two. I need only two or what?
ถั่วเอาไปต้มก่อน
And I can two,
หืมโอ เค
three big.
แล้วก็อะไรพริก เดี๋ยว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 รอก่อน
Eh.
ไม่แก่ใครมาทำมะเขือมาม้าหักเนี่ย โอ้ นี่ เห็นไหมนี่ ใครมาทำมะเขือมา ม้าหัก
You put it in moon or not?
อืมมันแห้งแล้วเนี่ย
You put is you put it in moon?
อย่าไปทิ้งขยะ เอาใส่ตะกร้าไว้ก่อน เดี๋ยวไปทิ้งขยะ
No, we can put it now.
โอเค ถังขยะสีน้ำตาล อือหือ ตังแก่กูดบอย
Now yes, but big one not now. Let's see. Yes, this not now.
Big one ไม่เน่า โอเค เอาตัดตัด
This, this don't heavy.
เดี๋ยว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 ตัดตรงนี้สิ ตัดตรงนี้ เออโอ้ระวังหนามเด้อ
Okay, wait here.
เวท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 โอเคอ่ะ ตัด โอ้โห
Ow.
เอาตัดตัดตัด อย่าไปโดนกิ่งทางนู้นนะลูก
Ah!
อืม
Coca-Cola.
เอากรรไกรตัด
Mm.
แมงเฉยๆดอก ไม่เป็นไร เอารีบตัดเร็วๆอย่าเสียงดัง
Here.
เอาเอาเอาตัดกิ่ง ตัดกิ่ง อย่าไปโดนกิ่ง โอ้กิ่ง อย่าไปโดนกิ่งทางนู้นหัก ตัดดีๆ
Three.
อือฮึโอ้เอาเอามาใส่ตะกร้า
See, this can grab it too hard.
โอ้ซูเปอร์
See, this, yes, how's this one stay?
อ่ะฮะ
This one.
เอาลูกนี้ก็ตัดไปเลยลูกอ่ะ
Up here.
เอาตัดเลยตัดเลย โอ้มามาจับให้
มันแตกโอเค
ไม่แตกมามาจับแล้วเอาอือฮึลุงลูกมะเขือน้องเล็ก
I cannot
โอเค
crazy น้ำ
แรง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 เคสีน้ำ <laughs> เอาโอเค ตัดตัดตัดเอาไหมมามาช่วยมามาช่วยมามาช่วยบิดให้ โอเค หมุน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 เอาตัด ไม่ตัดมันไม่ขาดอย่าดึงเดี๋ยวกิ่งมะเขือหัก
ครับ
เอา
Put this out here.
ใส่ตะกร้าเลย อือฮึทำดีๆเดี๋ยวมันช้ำนะลูก อือฮึมีอีกไหม
Yes.
นี่ทางนี้
How?
ลูกนี้มา ลูกนี้อยู่ที่ดินเนี่ย เออ ตัดเลย โอ เค
You have two.
อือฮึเอาตัด อือฮึตัดได้ไหม <laughs>
On this, on this.
เอาเอา เอาเอา เอา
Wow, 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 wow.
โอ้เดี๋ยวมามาช่วย อาจจะไว้มามาช่วยเอง อือฮึโอเค
No, that I make down before.
เอาโอเค เสร็จแล้วเอามา ใส่ตะกร้า โอ้ ว้า ว
Um, now I put it this, oh no, this.
อือฮึ
Oh,
หนูจะไปทำอะไรกินมะเขือเยอะเลยนี่ลูกอือ
hey. We have many.
อือฮึ
Ow. Has we, we, Mama, one inside here.
มาเร็วเร็วเร็วมาตัดเร็วเอาอีกอันหนึ่งลูกหนึ่ง
Mama.
เอาอีกลูกหนึ่งเร็ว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 ตรงไหนตรงไหน ว้า
Crazy.
ทำไม ระวังนะลูก เอาตัดตัดตัด เดี๋ยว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 มามาช่วยน้ำน้ำอือฮึเอาดีๆนะลูกน้ำว้าว
Um,
กี่ลูกนี่มะเขือสี่ลูกว้า
it's hanging here.
อือฮึ นะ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 เดี๋ยวมาม่าจะบอกให้ตัด
The long one.
โอเคมาม่าว่าจะเอาไว้ทำพันธุ์ไหมลูก โอเค
This too long.
นี่นี่เนี่ยนั่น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 อันนั้นยังเล็กอยู่อ่ะอันนี้พอ ลูกนี้
There's this one first.
อือฮึ
Oh, this one.
โอเคสองลูกนั้นแหละเอาตัดมา ระวังนะระวังนะโอเค
Oh, this one long too.
ไม่เอา ตัวนั้นยังไม่แก่หรอกโอเค
Uh-huh.
นี่
And into down.
อ่ะฮะเอาตัดมาตัดมา แดดส่องพอดีเลยตรงเนี้ยตัดดีๆนะคะ
Mama, today is Sunday. I don't want to have sun.
อือหือสามลูก
But and now this one.
อันนั้นยังไม่แก่ไม่เอาหรอกลูก
Mama,
หืม
you mean this one too?
นี่ให้คุณผู้ชมดูขาของแม่จ๋าขามีหนอขึ้นมาอีกแล้วนะคะ นี่ แตกหน่อขึ้นมาหลายหน่อเลย อากาศร้อนนะคะ เพิ่นมักอากาศร้อนเนาะแต่ว่าถ้าหนาวมากก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งไหนนะคะ อาจจะขุดใส่กระถางแล้วก็เอาไว้ในบ้านนะคะ ไม้ดอกตรงนี้ของเราเป็นยังไงบ้าง โอเค นี่ รอเม็ดเขาแห้งแม่จ๋าก็จะหว่านหว่านนะคะ ลงไปในสวนเลยให้เขาเกิดเองปีหน้าก็บ่ต้องได้ซื้อนะคะบ่ต้องได้ดูแลรักษา เพราะว่า อย่างที่บอกแหละ ไม้ดอกไม้ประดับแพงมากนะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะให้เบิ่งอันอันดอกไม้สีม่วงๆนะคะนี่ ไม้ที่เป็นหัวตอนนี้เขาเริ่มทยอยเกิดแล้วนะคะ หลังจากที่เขาหมดดอกนะคะ แล้วก็ใบเขาก็เหี่ยวแล้วก็ยุบลงไปเนาะแล้วตอนนี้นะคะ เขากำลังเกิดเนาะเสร็จแล้วที่นี่เขาก็จะเกิดแบบนี้นะคะ เกิดใบแบบนี้จนจนถึงแบบว่าหิมะมาเนาะพอแต่หิมะละลายปุ๊บนะคะอ่าดอกของเขาจะโผล่พ้นดินมานะคะ ดอกเขาจะบานหลังจากหิมะละลายนะคะ นี่ ไม้ดอกในสวนของเรานะคะ อันนี้ก็คือดอกมาเรื่อยๆนะคะ บานมั่ง ดอกเล็กดอกใหญ่มั่งนะคะ พัดกันไปเนาะแล้วก็แม่จ๋ากะ
Ooh, Mama,
อันไหนที่แก่กะ
Mama.
โรยๆนะคะ ลงในสวนนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะนี่ เดี๋ยวเขาแก่แล้วเขาก็แตกนะคะ แล้วเม็ดเขาก็ร่วงเนาะแม่จ๋าต้องมัดไว้
That
เพราะว่า
without or not the cup.
เขาหนักแล้วเขาก็หัก ไม่ตัดไม่ตัดลูกเอาไว้ให้อ่าเขาแห้งก่อน
This that.
รอให้เขาแห้งก่อนอย่าเพิ่ง ตัด
This, uh, this caputin or because that.
อือฮึ โนโนไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาแห้งเอง โอเค ไปถือตะกร้าหนูไปอ่ะ
This too much now.
ไม่เน่ามันแห้งเฉยๆเอาถือไป โอเคเอา
I too heavy.
ถือ
Too heavy.
โอ้ยหนอนี่ดูดอกอะไรเนี่ย สีม่วงๆเนี่ยสวยมากเลย เนี่ยดอกอะไรสวยมากเลยโอ้
Oh, my mom coming. This
อือฮึ
see big one already.
พริกของแม่จ๋าดอกแล้ว เบิ่งพริกนะคะโอ้เบิ่งหน่วยพริกของแม่จ๋านี่ นี่เห็นบ่พริกเป็นลูกแล้วนะคะแล้วก็คุ้มกันเลยทั้งแตงทั้งพริกเดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาแตงออกเนาะนี่ อันนี้ก็กำลังสวยเลย ไม้ดอก อือหือแม่นี่พัก
Mama, do this.
เอาใส่ตะกร้าไว้ โอเค มาม่าให้พาคุณผู้ชมดูไอ้นี่ก่อน
Papa, look.
น่าน่าน่าพริกของมาม่านะ
Ja, und
เบิ่งเด้อกะแม่จ๋าบ่คิดว่าเขาจะแบบว่า เป็นหน่วยเป็นยังไห้เนาะพี่น้องเบิ่งแหน่นี่นะคะ แล้วก็หลังๆมาเนี่ย ฝนตก แล้วก็แม่จ๋าเล่งฮอร์โมนนะคะ ใบเขางามมาก แม่จ๋าก็ต้องพยายามคอยแบบว่าเล็มใบเล็มหยังเขาออกนะคะ เพื่อว่าให้ดอกของเขาได้โดนแดดนะคะ เขาจะได้บ่ร่วงเนาะนี่
Kinder, wo irgendwo
นี่นะคะเป็นลูกแล้วนู่นนู่น
Ja, so eins,
นี่นะคะ นี่
zwei, drei,
พริกของแม่จ๋ามาแล้ว
vier. Papa,
ภูมิใจมากนะคะ ปลูกทิ้งปลูกขว้างปะนังเขาก็งามไห้นะคะ พี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่
You must be good boy, okay, Papa?
เหมือน แบบ โอ้น่าจะเป็นพริกขี้หนูสวนเนาะพี่น้อง ลักษณะเม็ดเหมือนพริกขี้หนูเลย
Mama?
แต่แม่จ๋าบอกว่าเป็นพริกหยังนะคะ
Oh, Papa, das ist schon kaputt, Papa.
ต้องรอลุ้นกันไปนะคะเบิ่ง นี่ เป็นความภูมิใจมากๆอู้ข้างในไหม ข้างในเยอะเลยนุ่นพริกข้างในเยอะเลย เห็นไหมลูกนู่ว้าวยาวๆเลย
Is it?
ลูกยาวๆเลยพริกอะไรเนาะ
No! They must be red or not?
ใช่ต้องรอให้เขาแดงก่อนลูกนี่เช้าว้าหืมอือฮึว้าว
No, but yeah, but
ลุ้นจังเลยพริกพันธุ์อะไรเนาะ
Papa, you are.
ขอให้ได้เก็บสักรอบเด้อก่อนที่หิมะจะมานี่โอ้เมืองเนี่ยเต็มเลยข้างในน่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาม่าจะพามาตัดใบพริกออก
Yep.
หืมมึงพี่น้องโอ้ยภูมิใจหลายค่ะตาลี่โตนเนาะที่แรกก็ปลูกเพิ่นแบบว่าปลูกทิ้งปลูกขว้างง่ายแล้วง่ายอีกพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดติดตามคลิปเนาะจะเห็นว่าแม่จ๋าน่ะพริกกลุ่มนี้คือแม่จ๋าย้ายแล้วย้ายอีก หวานทิ้งหวานขว้าง เออ สมเขาอยากงามอยู่ดอกค่ะ พี่น้องสมเขาอยากเกิดอยู่ เขาก็เป็นหน่วยเป็นหยังไห้อยู่ สุดยอดเลยค่ะ แม่จ๋าหูหมองปลูกพริกแล้ว ปีหน้าก็จะเอามาปลูกแถวนี้แหละ อันนี้ก็คือกันนะคะเบิ่งเนี่ยดอกแล้วนะคะ ดอกแล้วนี่ ปลูกทิ้งปลูกขว้าง ย้ายไปแล้วทั่วทิพย์ทั่วดงพี่น้องเอ้ยส่วนอันนี้ก็เป็นกะเพรานะคะ แม่จ๋าบอกเก็บเพราะว่าแม่จ๋าอยากให้เขาดอกเนาะจะได้เอาเมล็ดเขาไว้ทำพันธุ์นะคะ แล้วก็ผักเสียนนะคะ ก็ดอกแล้วบางส่วนในตรงนี้นะคะ นี่กะเพรากะเพรากะเพราสวยงามนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้นะคะ แมงลักค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็คงจะได้เก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ ไว้สำหรับปลูกปีหน้าเนาะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะ ผักชี ผักชีเกิดแล้วนะคะ สวยงามค่ะ แมงลักบางส่วนแม่จ๋ากะเก็บแช่ฟิตไว้แล้วนะคะ อืม เบิ่งผักกาดเขียวปีก็มีนะคะ ปนมาสี่หาต้น เขียวปีนะคะ อันนี้คือเมล็ดเขาร่วงแล้วเขาก็เกิดเองนะคะ คือผักแป้นในส่วนตรงนี้แม่จ๋าก็บ่ตัดนะคะ แม่จ๋าอยากให้เขาดอกนะคะ แล้วก็เมล็ดของเขาจะได้ร่วงลงดิน แล้วช่วงนี้จะพยายามบ่รบกวนดินนะคะ ก็คือแบบสังเกตว่าน่าจะเป็นเบี้ยหอม ถ้าบ่หอมกะน่าจะเป็นผักแป้นนะคะ เกิดเต็มเลยนะคะ นี่นะคะ พยายามจะบ่รบกวนดินนะคะ เพื่อว่าให้ต้นน้อยๆของเขาได้เจริญเติบโตนะคะ พี่น้องสะออนบ่ <laughs> เวลาบ่มีอยากกินยำ เออ อยากกินผักแบบนี้นะคะ ขึ้นช่ายแบบบ้านเราเนาะ เออ นี่แหละ พอเวลามีแล้วนะคะ งามกินบ่ทันค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ขึ้นช่าย แล้วก็แม่จ๋ากะจะค่อยๆลิใบลิหยังออกนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาทีกันเกินไปเนาะ นั่นล่ะ เขาจะได้บ่เน่าอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็แม่จ๋ากะอยากให้เขาดอกนะคะ เพื่อจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกปีหน้าเหมือนกันนะคะ ส่วนมุมนี้พี่น้องน่าจะจำกันได้นะคะ มะเขือเทศที่แม่จ๋าปลูกโดยการเอาเม็ดที่เขาเน่าๆนะคะ มาหว่านลงในกระถางเนาะ เสร็จแล้วเขาก็เกิดไห่นะคะ นี่เบิ่ง แล้วก็ดกด้วยนะคะ มะเขือเทศของแม่จ๋าก็เก็บแช่ฟิตไว้หลายแล้วนะคะ ใส่ส้มตำ ใส่อ่าตำน้ำพริก หรือว่าจะเอามาเฮ็ดใส่ต้มยำต้มหยังก็ได้นะคะ นี่ พี่น้อง ไม่ต้องซื้อแล้วนะคะ แล้วก็พริกของแม่จ๋าก็ได้เยอะมากปีนี้นะคะ แล้วก็มะเขือเทศก็เยอะแล้วนะคะ แล้วก็ใบแมงลักเนาะ แช่ฟิตไว้กินอ่าตลอดหน้าหนาวนะคะ แล้วก็นู่นละปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ค่อยปลูกใหม่นะคะ แล้วในส่วนโตนี่นะคะ แม่จ๋าไม่รู้ว่าเป็นพริกอะไรนะคะ อืม แม่จ๋าคิดว่าจะเก็บไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์นะคะ แต่ว่าจะเก็บไปลองชิมดูสักลูกว่าเขาจะมีรสชาติเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเขาแก่แล้วนะคะ แก่จัดสามลูกเดี๋ยวเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะ ดูอ่ะพี่น้อง อันตัวหน่วยกับหน่วยไปก็มีดอกนะคะ แล้วก็มีลูกเล็กๆนะคะ นี่ ความดกความอุดมสมบูรณ์ของเขานะคะ ดกมากพี่น้องเอ้ยสะออนนะคะ นี่ แล้วอ่าแม่จ๋าเขาบอกว่าพริกนะคะ เนี่ย ขอบอกว่าเผ็ดมาก ขนาดแม่จ๋าอ่าเก็บเขียวบ้าง แดงบ้างนะคะ ลองเอาไปตำแตงตำส้มตำมึงพี่น้องเอ้ยเผ็ดสุดยอดนะคะนี่ นี่ แม่จ๋าได้กินพริกแล้ว เยอะมากนะคะ ตลอดหน้าหนาวเราก็ไม่ต้องซื้อพริกกินนะคะ พริกของเรามีเยอะเลยปีนี้เก็บแช่ฟิตไว้เยอะแล้วนะคะ แล้วก็มะเขือเทศอันนี้ก็เกิดเองนะคะ แล้วก็เขาก็มีลูกแล้วนะคะ หนุนมะเขือเทศนะคะ เกิดเองติดลูกแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนพริกตรงนี้ก็ดอกแล้ว นี่ นี่นะคะ ภาวนาว่า ให้เขาแบบว่าออกลูกแก่ทันนะคะ ก่อนที่หนาวจะมานะคะ เบิ่งเนี่ยนี่ ทยอยเก็บเรื่อยๆนะคะ พริกของแม่จ๋าเนาะนี่ แล้วก็มะเขือเทศตรงนี้นี่นะคะ เขาก็ดอกไปเรื่อยนะคะ ดอกไปเรื่อยๆ เก็บเรื่อย ดอกเรื่อย เบิ่งเนี่ย นี่ เห็นบ่ สุดยอดบ่พี่น้องวะ <laughs> ขนาดว่าได้ดูแลอหย่างบันไดได้อค่ะนี่ เต็มเลยมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศอันนี้อร่อยนะคะ นี่ก็มะเขือเทศนะคะ อืม มะเขือเทศสีเหลืองนี่ก็อร่อย นี่ พี่น้องเอ้ย สะอ่อนค่ะปีนี้ แล้วก็อันนี้ผักเกษตรเนาะ เกษตรบ้านเฮาเนาะ ปลูกรวมๆกันในกระถางนะคะ ใหญ่ไปใหญ่มาคือกันละนี่ก็ได้ อันนี้ก็ผักเสี้ยนเห็นไหมต้นเดียวนี่ เหลืองแล้ว เดี๋ยวให้เขาแตกแล้วก็ให้เขาเกิดในนี่เลยนะคะแม่จ๋าจะบ่เก็บเนาะ แล้วก็พลูคาวนะคะ ไม้ดอกของแม่จ๋าทางนู้นก็เกิดแล้วนะคะ แล้วก็ทางนี้ก็เป็นโหระพา แล้วก็แม่จ๋าคิดว่าจะเคลียร์ตรงนี้ แล้วก็อันไหนที่ดอกนะคะ ผักเสี้ยนไทย ก็จะปล่อยให้เขาดอกเพื่อว่าจะเฮ็ดเมล็ดพันธุ์นะคะ เก็บเมล็ดพันธุ์เขาไว้ถ้าปลูกปีหน้านะคะ นี่ทางนี้กับพริกนะคะ พริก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  ดูดอกเขานะคะ พี่น้อง ดอกมาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ที่แม่จ๋าบ่กวาด บ่ทำความสะอาด บ่รบกวนดินนะคะ ก็เพราะว่า แม่จ๋าคิดว่าน่าจะเป็นผักกาด บ่ซั้นก็ผักแคล ผักเคล อหย่างนั่นแหละ ถ้าบ่ซั้นก็เป็นกวางตุ้ง เกิดเยอะมาก เพราะว่าแม่จ๋าเป็นคนที่ปลูกอหย่างมั่วมาก เออ มีอะไรก็หวาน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 ลงไปนะคะ นี่ เต็มเลย แล้วก็ไม่ดอกนะคะ กำลังเกิดที่เป็นสีม่วงๆที่แม่จ๋ามาปลูกเนาะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขารกไปก่อน เพราะว่าแม่จ๋าต้องรอว่ามีอหย่างเกิดมาแน่นะคะ ส่วนผักขมของเรานะคะ ความสำเร็จ <laughs> ที่ได้มาจากความพยายาม เบิ่งแน่ นี่ แล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าอาจจะย้ายกระถางใหม่นะคะ แล้วก็ให้เขาได้แบบว่าดอกร่วงหล่นลงไป แล้วก็เกิดมาปีหน้านะคะ ส่วนทางนี้ผักแพรวนะคะ ผักแพรวปลูกในกระถางนะคะ แล้วก็พริก อ่าตรงนี้ปลูกพริกไม่งามนะคะ แต่ว่าเขากระดอกให้อยู่นะคะ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็เป็นผักชีนะคะ นี่ถึงแม่จ๋าว่าบ่อยากรบกวนดินนะคะ เพราะว่าแม่จ๋ามีหยังแม่จ๋าก็หว่านไปมั่วซั่วแล้วก็เกิดปนกันไปค่ะพี่น้อง เวลาถอนวัชพืชก็คือยากนะคะนะคะ อันนี้ก็เป็นขึ้นช่ายที่ปลูกในกระถางนะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาตัดแต่งใบออกนะคะ ให้เขาได้โล่งๆเนาะ แล้วก็สามต้นนี้ก็เป็นมะนาวที่แม่จ๋าเพาะเมล็ดเองนะคะ นี่ ส่วนทางนี้ก็ขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่าย งามมากพี่น้องเอ้ยสะออนบ่พี่น้อง เห็นบ่ แล้วก็พริกนะคะ พริก ทางนี้ก็ดอกแล้วนะคะ แล้วก็ติดลูกแล้วด้วยนะคะก็มีแล้วนะคะ สุดยอดเลยนะคะ แล้วก็แม่จ๋าจะให้เบิ้งผักนะคะ อืม นี่แม่จ๋าคิดว่าน่าจะเป็นผักแคลนะคะ บ่ซั้นกับคะน้าอิหยังประมาณนี้แหละเบิ้งแล้วก็วัชพืชนะคะ เกิดปนกันอยู่ นี่ สามต้นนี้พี่น้องว่าหยัง <laughs> อันนี้เป็นคะน้านะคะ พี่น้องคะน้าที่แม่จ๋าบ่เก็บ แล้ว เออแม่จ๋าก็บ่เข้าใจ เขาคือห่ออ่ะเออนี่ เขาเริ่มห่อแล้วนะคะ นี่ เพราะว่าแม่จ๋าบ่ได้ปลูกกะหล่ำบ่ได้ปลูกหยังตรงนี้นะคะแม่จ๋าปลูกคะน้านะคะ นี่เบิ่งแหน่แล้วก็เขาก็จะมาคุ้มพริก สี่หาต้นตรงนี้ แล้วพริกตรงนี้ก็คือดอกแล้วนะคะ แล้วก็เบิ่งเบี้ยผักก็เกิดเต็มอยู่ น่าจะเป็นผัก ผักกวางตุ้งนะแม่จ๋าคิดว่านะคะ เต็มอยู่ เออ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ สวนครัวน้อยๆของเรานะคะ ส่วนมุมนี้นะคะ ไม่ดอกก็คือแบบว่าออกดอกอยู่เรื่อยๆเหมือนเดิมนะคะ นี่ ใบไม้เริ่มร่วงแล้ว เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะ อากาศกลางคืนเริ่มเย็นแล้วนะคะ เป็นสัญญาณว่าฤดูร้อนได้หมดลงแล้ว ใกล้จะหมดลงแล้วนะคะ ไม้กระถางที่อยู่ริมรั้วก็ต้องเก็บเข้าบ้านนะคะ เบิ่งพี่น้อง ต้นไม้บางต้นที่อยู่ในป่าเขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ นี่ สวยงามนะคะ เอามัวแต่พาพี่น้องเบิ่งผักในสวน เข้าบ้านมาป้าป๊าทำกับข้าวกับน้องอเล็ก อันนี้ปลาแซลมอน ตอนแรกว่าจะเฮ็ดบาร์บีคิวกินมื้อนี้นะคะ แต่ว่าฝนตกก็เลยบ่ได้ย่างป้าป๊าก็เลยเฮ็ดกินก่อน แต่ว่าก็มีอีกอยู่ อันนี้ต้ม หมี่
Baba gets barbecue already.
ป๊าป๊าจะทำเมนูอะไร อันนี้ถั่ว ถั่วของน้องอเล็กที่เก็บมาเมื่อกี้นะคะป๊าป๊าต้มให้แล้วนะคะ เออ ประมาณนี้เนาะ What?
Now we have we put this now we we do this already now.
โอเค อันนี้เห็ดด้านนี้ทำอะไรเนี่ย เห็ดเนี่ย ฮะ หนูจะทำอะไร หึ
Um,
ทำเมนูอะไร
I can make this if you want this way.
โอ้พอแล้วทำนิดเดียวพอเดี๋ยวเอาไว้ย่าง
Cause Papa like
ป๊าป๊าทำอะไรป๊า mushroom นี่ เดี๋ยวมาม่าจะทำเมนูจากแตงแล้วก็จากมะเขือโอ้โหเยอะแยะเลยนี่
We barbecue, okay?
ต้มมะเขือสุกบ่
I would only
ก็ไปละค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะจากนั้นมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
ยกมือสวยๆด้วย
ขอบคุณครับ
Good boy
ป๊า
มึงป๊าป๊าเอาเห็ดใส่แล้วก็เห็ดน้ำซอสใส่น่าอร่อยจังเลย อืม หอมหอมหอม อืม